เชฟอ๊อดนี่ต้องบอกว่าเป็นเชฟระดับตำนานของเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะ
ข้างหลัง
องุ่นขวดที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่
เกินครึ่งแสนฮะ
ขอสักหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใครจ่ายใครจ่าย เอานะ เวลาลำบากไม่ไปกับกูเวลาสบายนี่นะ
ใช่แล้ว เถื่อนเถื่อนไม่ชอบ
หอยนี่จริงๆนะต้องดมก่อน
เอ้ย
ต้อง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดมว่ามันเหม็นไหมบูดหรือเปล่า
อ่า ไม่ใช่ว่าพี่พี่หลบทำไมอะทางโน้นเลยดิ
กูกูก็กลัวสิหาเอ้ย
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ สวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคลิปที่แล้วเราไปอยู่เถื่อนกันมาหลายคนก็คงจะดูแล้วมันเถื่อนจริงๆลำบากลำบนที่เวลาไปลำบากไม่เห็นไปกับกูบ้างล่ะ ฮะ
ชอบรักทางสบาย
ทีวันนี้มาสบายเลยนะมาบ้านเชฟอ๊อดครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละเชฟอ๊อดนี่ต้องบอกว่าเป็นเชฟระดับตำนานของเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะ
สามสิบกว่าปีฮะเชฟสามสามสิบกว่าปี
สามสิบปีที่อยู่แบบอยู่โรงแรมมาก่อน
อยู่ภัตตาคารนะเป็นห้องอาหารฝรั่งเศสครับผม
นี่
ครับห้องฝรั่งเศส
แล้วก็เลยมาเปิด
เปิดเองที่บ้าน
บ้าน เชฟทำไมต้องทำเสียงหล่อนะฮะเมื่อคืนหนักหรือว่าไง
เออ
ซ้อมไว้ก่อนเผื่อคืนจะหนัก
เออ
เมื่อคืนน่าจะหนักเลยนะ
ดูตาสิครับ
ดูเออ
รอดยาก
เออเท่าที่ดูเนี่ยคือต้องบอกว่าเชฟอ๊อดนี่เขามีประสบการณ์ในการทำอาหารสไตล์ฝรั่งเศส
ตาแดงตาแดง
ครับผม
วันนี้มาเปิดร้านตัวเองเป็นบ้าน
เป็นบ้านนะเป็นบ้าน
เปิดมานานยังครับเชฟ
เปิดช่วงโควิดเลยครับผม
โควิดเลยโอ้โหอันนี้คือเปิดปุ๊บโควิดปั๊บ
โควิดเลย ไม่ฮะเอ่อโควิดแต่ก่อนเนี่ยผมทำงาน อ่าร้านอาหาร
อ่า
แล้วพอโควิดปุ๊บก็ร้านอาหารปิดเราก็เลย
อ๋อต้องหาอะไรทำแล้ว
มาทำ ใช่มาทำ take home ก่อนใช่ครับผมก็เลยทำที่บ้าน
อยู่ เฉยไม่ได้แล้ว อ๋อ ที่บ้านเลย
ที่บ้านเลย
นี่บ้านเชฟเลย
บ้านเชฟเลยฮะ
โอ้เดี๋ยวเชฟพาเดินดีกว่าผมอยากดูว่าข้างในบ้านเชฟจะเป็นยังไง
ได้ครับผม ครับ
อันนี้รูปเราคนดังทั้งหลายอยู่ตรงนี้แต่ข้างบนนี่เป็นรูปเจ้านายทั้งหลายแหล่ที่เชฟเขาเคยไป
รับใช้
ไปไปรับใช้มาใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่าบรรยากาศข้างในนี่ก็
เป็นบ้านๆนิดนึงครับ
เป็นบ้าน
ครับ
มีรูปมีงานศิลปะมีเปียโนด้วย
เปียโนก็จะเป็นช่วงเย็นนะช่วงเย็นประมาณหกโมงครับผมใช่ครับ
เป็นดินเนอร์ดินเนอร์ก็มี
มีคนมาอาจจะ
หรูหรูหราหราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการแบบโรงแรมแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยกว่า
ก็นิด <laughs> ใช่ครับ พยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
นี่มันต้องอย่างนี้แล้วแล้วอาหารที่นี่นี่ต้องเป็นสไตล์ฝรั่งเศสจ๋าเลยไหมครับ
ครับ เป็นฝรั่งเศสคลาสสิกแล้วก็เป็นกึ่งยุโรปไปแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าเราต้องเอาเอาใจลูกค้าว่า
โอ้
ลูกค้าชอบยังไงแล้วก็ประมาณนั้นนะครับผม
โหนี่มีห้องน้ำองุ่นด้วย มีองุ่น องุ่นองุ่น
ข้างหลัง
องุ่นขวดที่แพงที่สุดราคาเท่าไหร่
เกินครึ่งแสนฮะข้างหน้านี่เกินครึ่งแสนหมดเลยแต่ละขวดนะครับ
ก็ขวดละห้าหมื่นกว่าข้างหน้าเนี่ย
ขึ้นขึ้น
แต่มันไม่ต้องเห็นยี่ห้อ
วันนี้จะได้ชิมไหมวันนี้จะได้
ไม่ต้องเหมือนไม่เหมือน
เฮ้ย
ชิมไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ขอสักหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใครจ่ายใครจ่าย เอานั่นเวลาลำบากไม่ไปกับกูเวลาสบายนี่นะ
ไปแล้ว เถื่อนเถื่อนไม่ชอบน้ำเย็นไม่ชอบ
อืม อาเชฟแล้ววัตถุดิบเชฟที่ว่ามีเป็นๆด้วยใช่ไหม
มีครับมีมีแต่ว่าพอดีมันอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเชฟอาจจะพาไปด้านในครัวเลยก็ได้พาไป
ไหนอยู่ตรงไหนฮะ อาได้มา
อ่าเชิญ
ครัวเลย
เราเราลุย
ครับเชิญ
พาครัวไป
ครัวเลย
ครับเชิญ
เลยพาครัวอาจจะไม่ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะเป็นครัวบ้านๆนะฮะ
เออ อ๋
อ่าครับ
ครัวบ้านๆครัวบ้านๆนิดนึง
อนี่ฮะ ครัวบ้านๆมันมันจะไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนโรงโรงแรมแต่ว่าก็ไม่ได้ธรรมดาหรอกเนี่ย
อ่ะตรงนี้อาจจะ
ดูพนักงานแต่งตัวดีดีเออหน้าตาดีด้วย
สวัสดีครับ อ่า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 
นี่ ดูคัดเลือกหมดคัดหมด
ครับ ง่ายๆอันนี้เราทำง่ายๆเป็นบ้านจริงๆบ้านที่เราเราทำจริงๆนะ
นี่ เป็นบ้านแล้วเราก็มาดัดแปลง
ทำจริงๆใช่ครับ
นี่นี่มีเตาคอมบิด้วย
ครับ
ก็จะไอ้พวกเครื่องครัวเครื่องใช้เนี่ย คือต้องเรียกว่าก็เป็นระดับโรงแรมแบบอาจจะย่อมลงมานิดนึงเพราะระดับโรงแรมมันจะ
ใหญ่
เวอร์วังลังการแต่นี่ก็คือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้โอ้วันนี้มีมีของเป็นก็คือตรงนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ฮะจริงๆจะมีพวก
อืม
oyster ชิราโดมีอะไรพวกนี้แต่ว่า
อืม
ช่วงนี้ขายเหลือเมื่อคืนน่าจะเหลือแค่สี่ตัวเองหมด
โอ้แล้ว
อ๋อเขาเขา
ขายดี
แล้วแต่วัน
มีลูกค้าจัดการไปก่อนแล้วหิ้วไปก่อนแล้วเอางั้นครับ
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่จะเข้าทุกอาทิตย์ทุกวันศุกร์
อืม ก็ เมนูวันนี้เชฟ อยากจะ present อะไรผมผมผมอะไม่รู้ว่ามาแล้วต้องสั่งอะไรเอาเป็นว่าเชฟ present ละกัน
อืม ได้ครับได้
ว่าวันนี้อยากมาที่นี่ต้องควรจะกินอะไร
ได้ครับ
ถามว่าซาซิมิล็อบสเตอร์เนี่ยผมกินหลายที่แล้ว
พื้นพื้น งั้นเดี๋ยว
เอาที่แบบฝรั่งเศสจ๋าๆแล้ว
เอาฝรั่งเศสอาจารย์ดีกว่า
แต่เชฟแบบ เฮ้ยมาเมนูนี้ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ได้เลย
เชฟ
ครับ
โฟโฟกานะ
แน่นอนนะต้องมีโฟกาครับวันนี้
โอ้โหแม่งสั่ง สั่งไม่ แม่งสั่งไม่เกรงใจเจ้าภาพเลย
วันนี้วันนี้ออย oyster เหลือสี่ตัวเชฟจัดให้หมดเลยเพราะธรรมดาเราจะเข้าทุกวันศุกร์
เออ โอ้ขอบพระคุณครับ
จัดให้หมดเลยวันนี้
แดกแต่ของดีนะ
เอา เมื่อวานไม่ยอมไป
ค่ะเมื่อวานแม่งเมื่อวานนี่กูไปแดกปลาดุกย่างเกลือไอสัตว์วันนี้แม่งมามันสั่งโฟกา
อะอะไร เขาบอกเขาบอกว่า เขาได้ข่าวว่าเดินกันเพลียๆเลยเหรอได้ข่าวว่า
แม่ง โอ้โห
เฮ้ยผมมีมาใหม่วันนี้เลย
อะไรฮะ
ลืมปลาเทอร์บอท
อืม
ตัว
เอาครับเอาครับเอาครับขอบพระคุณ
ใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูเดี๋ยว
ครับจัดเลยครับจัดเลยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูดิดูดิ
โอ้โห
ขาด
สั่งไม่เกรงใจเจ้าภาพเลยวะ
ขอบขอบพระคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเอามาเชฟ
ฮะเอา
ล่วงหน้าเลยนะครับผม
เชฟมาให้ดูตรงนี้ก็ได้
อ่า
อ่าเดี๋ยวเจ๊โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวว่าพี่ตามมาดิครับอ่ะอย่าช้าดิ
ดูแม่งไง แม่งสั่ง
ตามมาดิ
แม่งสั่งโฟกาแม่งสั่งนู่นสั่งนี่
มา มา มาเร็ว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 
เมื่อวานกูแดกปลาดุก
มาดูเร็วเร็วเร็วตามมา
ไอ้เหี้ยร้อยเจ็ดสิบวันนี้แม่งสั่งดูดิ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยววันหลังจะพาไปแดกลาบเลือดแม่งให้ดู
มาใหม่เลย นี่มาเลย
กำลังมาพอดีเลย
มาเป็นลัง
ลังเลยเป็นลังเลย
แม่เจ้าภาพไม่ดูมาดูหน่อยเหรอวะเนี่ย
โอ้
เจ้าภาพหายอ่ะ
อะไรปลาอะไรมานะ
แน่เนี่ยโอ้โห ปลาปลาอะไรอ่ะ
ปลาเทอร์บอทครับปลาทะเลน้ำลึกนะฮะ
โอ้โห ผมนึกว่ากระดองเต่า
อ๋อเพิ่งมา
ไม่ใช
โอ้โห่เฮ้ย
โอ้ย
นี่นั่นน่ะกูว่าแล้ว
ยังเป็นอยู่ป่ะเนี่ย
ฮะ
ยังไม่เป็น
ปลากระเบนปลากระเบนเปล่าวะพี่
เออ
ไม่ใช่ปลาเทอร์บอทเอาเอาถ่านมาใส่
ไม่ใช่
โอ้โหตา
นี่
นะ
เดียวใช่ไหม
นี่ไอ้อย่างนี้นี่มาจากไหนฮะเชฟ
อันนี้มาจากฝรั่งเศสฮะตัวนี้
ฝรั่งเศสเลย
ครับมาเดี๋ยววันนี้จะทำให้ชิม
โอ้โห
เมนูอะไรอะครับ
เป็น pan fried turbot
เอาปลาดุกให้มันแดกก็พอเชฟ เมนูที่นี่มีกี่เมนูครับที่ร้านเนี่ย
โอ้โหหลากหลายมากอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยฮะ
เหรอ อืม
เราไล่ตั้งแต่คาเวียร์โฟกาเอาคาเวียร์โฟกามาดูเลยแล้วเนื้อโทมาฮอก
อืม
อืม
อ่า
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้
อ่า ผมมาฮอกเหรอครับแหม
โทมาฮอก เป็นทาจิมะฮะนุ่มฮะ
โอ้โหเมื่อวานทำไมมันไม่ไปกับกู
ไล่ปรารถนาเราก็กินบ่อยนะโทมฮอกนะเราอยากมากินที่นี่เหมือนกันนะ
ไม่ มันไม่เกี่ยวแต่มัน
เออ
ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าวันนี้เราจะกินหรูหรูกินแพงแต่
มันมาไม่ทัน
เหรอ
ว่าวันที่กูลำบากอ่ะ
เออมันมาไม่ทันเมื่อวานก็สงสารเห็นเดินกันเหนื่อยเลยเมื่อวานขึ้นเขา
มึงไม่ไปกับกูอ่ะ เออ พอวันที่กูจะมาถ่ายร้านอาหารหรูมึงเสนอหน้ามาเลยอ่ะ
ไม่เห็นเดินกันเหนื่อยแต่ผมมาแล้วพยายามนะแต่มันไม่ทัน
อ๋อกลัวรถเต็ม
เออรถมันแน่น
อ๋อรถมันแน่นอ่ะ
ใช่ครับแต่ถามตลอดว่าเดินกันเหนื่อยไหม
อืม อื
เขาขึ้นเขาด้วยนี่ได้ว่าได้ข่าวเมื่อวานใช่ไหม
ม แม่งกูจะหงายหลังหัวฟาดพื้นอยู่กูขึ้นได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงกูบอกแล้วไอ้สัตว์ที่นี่ครัวนี่ก็มีตำแหน่งเหมือนในในโรงแรมเลยไหมฮะ
ใช่ฮะเพราะว่าจะยืนเป็นจุดอันนี้เป็นพวกสลัดพวกเตรียมง่าย
อ่าเป็นครัวเย็น
อันนี้เป็นซุปซอสของหวานนี่เป็น main course แต่อาจจะบ้านๆนิดนึงดี
อ่าเห็นไหม อ่าไม่เป็นไรคืออย่างนี้จะบอกว่าในโรงแรมเนี่ยจะมีตำแหน่งเยอะมากเลย
ใช่ฮะ
เริ่มตั้งแต่ใหญ่สุดเลยคือ Executive Chef พวกเนี้ยเขาจะไม่ทำอะไรหรอกเขาจะเดินไปหาลูกค้าไปนู่นไปนี่
แต่เชฟเชฟเชฟทำฮะลงลงต้องลงเองฮะ
Executive Chef เชฟเชฟทำด้วยใช่ไหม
ทำด้วยฮะ
ตำแหน่งสุดท้ายของเชฟคือ Executive Chef ป่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็
อืม
แล้วก็พอมาเป็น Head Chef ก็จะเป็นคนคุมในเรื่องของการออกอาหารถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ที่นี้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
ไม่ครับอันนี้ทำเองเลย
แต่ว่าราคาที่เนี่ยคนคนก็คงอยากรู้อ่ะ
อืม
ราคาที่นี่ถูกกว่ากรุงเทพเกือบครึ่ง
โอ้โห
ถูกกว่าร้านอาหาร
ทั่วไป
อ๋อ
เพราะเราทำที่บ้านเราเอง
อ๋อในในโรงแรมแล้วกันเรียกว่าในโรงแรมโรงแรมเนี่ยเขาจะมีต้นทุนที่มันมากกว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่ฮะ
อ่าเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน
โหเนี่ยเขาเลาะเลาะติดกระดูกเลยนะพี่เราดูเสียงนี่ฟดแฟดฟดแฟดฟดแฟด
เนื้อเนื้อ ต้องติดกระดูก
อ้าวมันมันคือต้นทุนทั้งนั้นน่ะ
ต้นทุนทั้งนั้นฮะ
เออการทำร้านอาหารเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่าขายแต่ว่าขายเนี่ยต้องบริหารต้นทุนให้เป็นด้วยนะฮะเพราะไม่งั้นการสูญเสียเนี่ยโอ้โห
อืม
เยอะ
ยิ่งสูญเสียเยอะนี่คือเข้าเนื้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 ออยู่อย่างนี้นะ
ครับ
เชฟเป็นคนเชียงใหม่ตั้งแต่ต้นเลยฮะ
เชฟคนขอนแก่นครับผม
อ๋อ
อ้าวไปได้ภรรยาที่นี่เหรอฮะ
เข้าใจครับแต่
ได้ภรรยาก็คนตอนตอนเรียนหนังสืออยู่
อ๋อ
ที่
ก็มาเรียน
ที่นี่
ที่ที่
ที่นี่ที่นี่
ไหมที่นี่ไหมจังหวัด
ที่เชียงใหม่เหรอ
ที่นี่ครับที่นี่
อ่
อ๋อก็เลยตาม
อ่า
า
เขามา
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
หนีตามเขามาใช่ไหม
ไม่ไม่
อ๋อ
อ๋อนู่นนี่ตาม
อ๋อหนังเราไม่ใช้นะฮะตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้แต่ของเราถ้าเป็นอาหารฝรั่งเศสส่วนมากจะเป็น fillet เลย
อาฟิเลเลย
เนื้อก็เนื้อล้วนๆไม่มีก้างไม่มีอะไรทั้งนั้น
อ่า
อ๋อวันนี้ได้กินทั้ง
คาเวียร์
ตับห่านครับโอ้โห
บนบกทั้งกินทะเล
โฮบอท
แต่ละอย่างมีเนื้อด้วยโทโมฮอคด้วย
ใช่ฮะ
โทโมฮอคผมเอา medium rare นะครับ
จัดไปอย่าให้เสีย
ทำไม
มา
ได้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 เอ้ย
ทำไม
ของแพงได้หมดอะ
นี่ เนื้อเขาสวยด้วยเออ
อ่ะดูดูลายเนื้อฮะเป็นนิด
อืม
อันนี้
แต่อันนี้เป็นเป็นทาจิมะโทมาฮอกฮะ
จากญี่ปุ่นเหรอครับ
อันนี้เป็นของออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ใช่ครับเป็นเดี๋ยวนี้
อืม
ออสเตรเลียเลี้ยงวัวพวกนี้ได้ดีแล้วก็ราคาไม่แรงเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟจะเริ่มทำแล้วเดี๋ยว
คาจิมะ
เอาเลยครับเดี๋ยวผม
ไปข้างใน
โอเค
เออไปไปนั่งรอไปไปไปเชฟเขาพูดประมาณนั้นแหละ
ไปไปนะ เอา oyster
ไปไปไปอย่ามาวุ่นวายตรงนี้
ออย oyster มีเท่าไหร่แกะให้หมดเลย
เลย
เอ
โอ้ยขอบคุณขอบพระคุณครับ
อ
สี่ตัว
เชฟ
ครับครับก็มีแค่นั้น
อ้าว
ที่ตัว นี่เชฟเอาอะไรมาก่อนเลยฮะเมนูแรก
วันนี้อาบาริโกแฮมมันเป็นขาหมูสเปนนะครับผมมาทานคู่กับเมลอนโครงการหลวงนะฮะ
ครับ อื
อ่า
เป็นการเขาเรียกว่าแอปก่อน
เป็น starter
อ่า starter อาราบิโก้นี่ต้องบอกว่ามันก็มี ทั้งของอิตาลีก็มี
ครับ
ของสเปนก็มีแต่ว่าของสเปนนี่จะแบบเป็นที่
สเปนจะ
นิยมทั้งโลก
ยอมรับใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ย กินกับเมลอนแบบนี้นี่เชฟขายจานเท่าไหร่คะเนี่ย
เชฟขายจานละแต่เป็นจานใหญ่นะแล้วหนึ่งพัน
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
คือจานรวมจานใหญ่
จานรวมจานใหญ่ฮะเป็น
ก็จะมีเมลอนให้ด้วย
มีเมลอนด้วยครับ
อ่า ไม่ต้องกินกับเมลอนก่อนมือดีกว่า
เพราะตัว
แม่กูถนัด
ตัวแฮมเขามีความเค็มฮะ
ความเค็มมันก็ตัดตัดหวานถูกไหม
ใช่ครับผมเดี๋ยวก็ทานน้ำองุ่นนิดๆนะ
อืมอืมอะไรนะ
นี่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 
น้ำองุ่น
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขวดละครึ่งแสนก็ได้นะ
มัน ดีดีดีครับดีครับ
โอ้โห
ล็อตล็อตล็อตอะไรนะล็อตล็อตล็อต
รถเอ้ย ผู้ยี่ห้อเยอะจวยหาเรื่อง
ล็อตล็อตล็อต
อื ม
แพ้แพ้ไง
อืม อืม มันคู่กับเมลอนหน่อย
กินแล้วเข้ากันนะ
เออ
เค็มกับหวานไงนะ
อ่ามันก็ตัดกัน
ขออนุญาตครับผมวันนี้ เป็น วี ไอ พี นะเสิร์ฟเองชงเอง
โอ้ขอบพระคุณครับ
โอ้โห เป็นไง
เห็นไหม
ทำเองด้วยครับวันนี้ครับ
อ่าทำเองด้วยปกติไม่ทำใช่ไหมฮะ
ปกติมีคนเสิร์ฟให้ปกติมีคนเสิร์ฟให้นะ
ทำสิฮะ เอาแบบ
แก้วเย็นเจี๊ยบ
อืม
นี่ไวน์ขาวนี่ต้องกินเย็น ไม่เหมือนไวน์แดงไวน์แดงเนี่ย
ต้องกินเย็นเลยเหรอพี่
บางทีมันต้องเปิดให้ oxidize เปิดให้หายใจก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าเป็นพวกแบบ full body มากๆอาจจะต้องถ้าอยากกินเร็วก็ต้องใส่ decanter
โอ้ย
อ่าเพื่อให้ให้มันมีอากาศเข้ามาเหมือนไวน์แดงเนี่ยมันจะเหมือนมันจะหลับอยู่เราต้องเก็บในห้องมืดห้องที่ควบคุมอุณหภูมิ
หอยหอยหน่อยนะ
เสิร์ฟขออนุญาตเสิร์ฟนิดเดียวเรียกน้ำย่อยปิด
เอาละ
จะให้เราไปกินปลาดุกเลยวันนี้
ฉลากก่อน
หล่อเลย
ไวน์ขาวเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปแกว่ง
ไม่ต้องไปแกว่งมันใช่ไหม
เพราะว่าไอการแกว่งไวน์แดงเนี่ยมันคือทำให้มันสัมผัสอากาศได้เร็วขึ้นเราได้กินแล้วมันจะรสชาติมันจะเปลี่ยนแต่ไวน์ขาวไม่จำเป็น
อ๋อยกได้เลย
กินไปเลยยกได้เลยแล้วก็มีเขาก็จะมีวิธีการจับแก้วนะ
อ้าวเอาไง
แต่จริงๆอะวิธีการจับแก้วบางคนเขาจะจับอย่างนี้
อ่าอย่างนี้
จับอย่างนี้เขาจะบอกว่าอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยมันจะทำให้ให้ไวน์มันเปลี่ยนอ่ะบางคนก็จับอย่างนี้แต่พวกเซียนๆเขาบอกเขาจะต้องจับอย่างนี้ถ้าเป็นไวน์แดงนะ
รสชาติมันเปลี่ยนอ่า อ่า เอาจากนี้ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
แต่แต่จริงๆนะ จับแบบไหนก็แล้วแต่เราเหอะ
แล้วแต่เราถนัด
เอาที่เราถนัดไม่ต้องไปซีเรียสมันแต่นั่นมันคือสิ่งที่เขาทำมาเพื่อสร้าง story
แล้วต้องดมไหมต้องดมเหมือนไฟแดงไหมหรือไม่ต้องไว้ไว้อ่าต้องดม
ก็ก็นิดหน่อยก็นิดหน่อยก็ต้องดมเนี่ยนี่มาแล้ว
วันนี้เหลือเท่านี้ต้องประทานโทษนะหมด
โอ้ oyster จากที่ไหนฮะ
มันเดือดปุ๊บปั๊บ
อันนี้เป็นของฝรั่งเศสเป็น Girardeau oyster ครับผม
อืม
ทานคู่กับขนมปังกรอบแล้วก็มีมะนาวคาเวียร์มีคาเวียร์แล้วมี
อืม
sour cream นิดนึง
นี่นี่ไม่ไม่ไม่กินของดิบ
ไม่กิน
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องกินหมดเลยนะเพราะผมสั่งดิบหมดเลย
อ้าว อ้าวตายละ
แหล่เนื้อก็แหล่ ไม่เป็นไรเอา
แลได้อยู่
แลแลแลต้องแลเอ้า
แหล่ได้
แลได้อยู่
เชิญนะเดี๋ยว
ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ดิบ
เดี๋ยวจานต่อไป
อ้าวเหรอโอ้แต่แต่มันอร่อยนะเนี่ย
เออไอ้นี่ก็ดิบเอ้า
อ้าวตายละมันแพงไง
เขาไม่ได้ไปปรุงสุกนะเออเดี๋ยวเขาไปบ่มมา
เราเหรอ จริงเหรอแต่อร่อยนะ
เชฟผมต้องกินอะไรก่อนฮะเนี่ยไอ้นี่ก่อนหรืออะไรเนี่ย
เอ่อ กินอันนี้เล่นๆก่อนได้ได้หมดเลยครับผม
หรือว่าหอยก่อน หอยนี่จริงๆนะต้องดมก่อน
เอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดม ดมว่ามันเหม็นไหม
อุ้ย
อ
บูดหรือเปล่า
หรือจะใส่ใส่มะนาวก็ได้ฮะบีบมะนาวนิด
่า อ่
อ่าเป็น
นึง
า
เลมอนเลมอน
ก็ได้ครับครับ
อ่าแล้วก็
เลียเลียไหม
มันต้อง
เออเออ
มันต้อง มันต้องสูดน้ำสักนิดหนึ่งเอาสัมผัสน้ำทะเล
เออ เออ โอ้โห
น้ำทะเลฮะ
เอาจริงๆเอา
จริงฮะตัวนี้
เอาเอาเหรอครับเหรอครับ
เฮ้ย
ตัวนี้ยังตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
นี่กูนี่มีความรู้นะเนี่ย กูแค่ไม่ได้แสดงออกมา
ไม่ ที่จะพูดนะผมคิดมันเหมือนกันเลยต้องสูตรก่อนนะ
น่ะเห็นไหม นี่อันนี้มันจะเข้าทะลึ่งอย่างเดียวเนี่ยดูดิ
เนี่ย เนี่ยแบบนี้
อืมฟังเสียง
น้ำก่อนนี่เรื่องจริงเพื่อให้ให้เรารู้ว่าไอ้น้ำทะเลแหล่งที่มาที่ไปของเขาเนี่ยมันเป็นทะเลแบบไหนถ้าหอยที่ดีจริงๆนะกินสดๆไปเลย
ต้องดูดน้ำก่อน
ใช่สดๆครับ
อ๋อครับ
จริงๆอย่างนี้เลยเข้าไปเลยแล้วก็นี่ไปกัดที่แก้มซ้าย
ซ้ายด้วย
แก้มแก้มขวาก็ได้แต่ขอให้เป็นกราม
โอ้โห อ๋อ
ความครีมมี่มันจะแตกออกมา
ใช่ฮะ
อ๋อ
อืม อืม
แก้มซ้าย
ตัดด้วย
ใช่ครับเสิร์ฟเลยครับเลย
อืมนี่คือวิธีการกินหอย
ที่ถูกต้อง
สไตล์ฝรั่งเศส
ใช่
อย่าไปเรียกถูกต้องเลย
แล้วแล้วแล้วอันนี้ไม่ใส่เหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกถูกต้องนะเอาคนไทยแดกกับยอดกฐินน่ะ
อ่า เออ
ไม่ได้
แล้วก็จิบจิบไวน์ขาวนิดหนึ่งมันจะมีความ
อ่าอ่า
เออแล้วแต่
อ่
ครับน้ำ
แล้วแต่
าดูดิ
กินน้ำองุ่นน้ำองุ่นน้ำองุ่นฮะ
สไตล์
แล้วอันอันนี้อะเชฟเชฟ
อาหารสไตล์ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องซอสอุ้ยอะไรระเบิดวะ
ดูอ้าวเฮ้ยเสียงอะไรระเบิดวะพี่ เสียงเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเออ
ไดไดไอไดไอไดไอ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วตก
โอเคเดี๋ยว
อ้าว
แล้วปั๊บปั๊บ
เชฟไปทำโฟกา
เอาเลยครับ
โอเค
ครับ
เชฟ
ครับ
ครับครับโฟกาเราจะมีสองสองแบบนะแบบที่สไลด์มาเลยประมาณแปดสิบกรัมกับเป็นก้อน
ครับ
อันนี้มาสไลด์เองเขาเรียกว่าโฟกาเอ็กต้าร้อยกรัม เชฟมีความรู้สึกว่าเอ็กต้าร้อยกรัมเนี่ยเขาจะมีความ creamy มากกว่า
อืม
ไม่แห้ง
อืม
ลองชิมดูครับผมข้างล่างเป็น peach sauce นะทาน ถ้ามันเลี่ยนเราก็ทานกับสลัดนิดหน่อยได้
อืมอย่างนี้จานเท่าไหร่ครับเชฟ
Enjoy อันนี้แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบอ่ะแดกเป็นไหม
โอ้ยอันนี้เป็นแล้วสิ
อ่าอ่าอ่ากินกินให้ดูหน่อย
อ่ะลองชิมฮะ
อันนี้ก็ pairing กับกับไวน์ขาว
ไวน์ ไวน์ขาวหรือไวน์หวานได้แต่ไวน์ขาวก็โอเคฮะ ต้องโดนซอสนิดหน่อยครับผม
ป๊าบครับผม
เข้าไปเห็นไหมอาหารฝรั่งเศสนี่เขาเด่นซอสซุป ต้องมี
ทางตรงไม่มีอ้อม
อืม
อืม
เป็นไงฮะรสชาติ
ขอลองอีกรอบได้ไหม
อ่ะได้ได้ได้สินี่นี่นี่ใช้
อืม
นี่เอา
อร่อยมาก
ปึ๊บเอาไป ไป
อืมปั๊บเป็นไงครับ
อืม
นะ
มันต้องเอา เพดานเนี่ย ดันเข้าไป
ดันเหรออ่า
ให้มันแตกออกมา
อืม
นะความครีมมี่เนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงหรอกตับห่าน เดี๋ยวมันจะเป็นเมนูเขาเรียกเขาอะไรเมนูเถื่อนๆเวลาเขาก็จะมีพวกคนที่เขาออกมา
อืม
anti เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ก็แดก ไอ้พวก anti อ่ะแดกเปล่า
มันมันเป็นอุตสาหกรรมเลยนะใช่ไหมเท่าที่ผมรู้
ไม่ คือวิธีการเลี้ยงนะมันอย่าไปสนใจมันแล้วกันเอาเป็นว่าผลลัพธ์ก็พอ
อ่า อ่า อ่า
สำหรับคนกิน
แดก
อ่ะก็เป็นไง
อร่อย
ซอสอร่อยมันก็จะมีความหวานหวานหน่อยมี
อร่อย
creamy อย่างเงี้ย
มีหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเชฟไปทำ
ต้องต้องต้องตบนี่ด้วยใช่ไหม
ซุป ถูกต้องครับผม
ต้องตบ
เชฟทำแล้ว
ซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับผม
อ่าทัฟเฟิลต้องมีอ่า
อืม
อันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลฮะ
อื้อหือ เชฟมือสั่นนะครับ
ยังครับ สงสัยต้องต่อสักแก้วดีมั้งเนี่ย
<laughs> เติมสักหน่อยไหม
ไม่ดีมั้ง
เติมด้วยกันไหมเออ
เมื่อคืนเมื่อคืนหนัก
ครับผม
เออ
อ้าวทานยังไงครับเชฟครับ
อ่า
เออ
ตัวนี้ซุปเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเวลาเราทานให้ทานเหมือนคาปูชิโน่
อืม
ให้จิบเอาไม่ต้องใช้ช้อนนะเพราะว่ากลิ่นเขาอยู่ที่ปลายจมูกตัวซุปก็อยู่ข้างล่างลอง
อืม นี่เห็นไหมบอกแล้วจะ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 กินอาหารอะไรให้ดมก่อน
ทอฟเฟอร์เป็นชิ้นเลยนะ อ่า
ครับ
ปกติเลียก่อน
จิบจิบเหมือนคาปูชิโน่มันจะ
อ่า
เพราะเนื้อซุปเขาอยู่ข้างล่างครับผมใช่ครับ
อือหือ อื้อหือเฮ้ย
อืม
ถ้วยนี้อร่อยเว้ย อืม
เสร็จแล้วก็จะฟองก็จะติดประมาณปลายจมูกแล้วก็แซวกันทีนี้
นะฮะเขาเขามีลูกเล่นื
อ
อืม
มเขาได้
มีลูกเล่น
อืม
โอ้ยโอ้ยดูหนวดดิ
อื ม
อื
หนวดจิ๋ม
มหนวดหนวดนะ
น้ำจิ้ม
หนวดจิ๋ม
โอ้โหจริงๆเลย
เป็นไงมาซุปถ้วยนี้ฮะ
อร่อยครับอร่อยครับ
ครับ
แล้วเห็ดเนี่ยเนื้อเห็ดนะครับเชฟ
ตัวนี้อร่อย
เห็ด
ต้อง
ต้องกินนะฮะตักดีครับ
ทรัฟเฟิล ตักกินเลยนะ
ต้องงับอ๋อตักกินเลยใช่ไหมครับ
อืม
ได้ฮะจิบแต่จิบจะดีกว่าเพราะตัวซุปอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
นะครับ
อืม
อื้อหือ สเปรย์หน้าดูเลยนะเนี่ย
อ่า เอาอีกแล้วเชฟเติมแล้วเว้ย
อืม
เติม
เติมแก้วตัวเองด้วยเปล่าวะทีเนี้ย
ยังยังยังอย่าพึ่งครับผม
ยังเหรอยังเช้าอยู่
นึกว่าไม่นึกว่าไม่ดื่มไม่ใช่นะยังยังอย่าพึ่งครับผม
<laughs> คือเชฟอ๊อดนี่เดี๋ยวจะหาว่านี่คือเชฟอ๊อดกับกับน้ำเย็นเนี่ยเขาเขาเคยรู้จักกันแต่ผมว่าไม่รู้จักหรอก
ตะลองตะลองยุทธกันมาก่อน
เออเขาไปประลองอะไรกันมาก่อนแล้ว
เออ
จริงหรือเปล่าครับ
เออ
เดี๋ยวสักหน่อยเราเสิร์ฟปลา turbot ปลา turbot เนี่ยเขาบอกกับปลาบางครั้งทานคู่กับไวน์ขาวแต่ไม่จำเป็นนะ
อืม
ปลาตัวนี้สามารถทานคู่กับไวน์แดงได้
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเชฟจะ เสิร์ฟแก้วไว้ก่อน
เอาละ
อ่าแน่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 
อันนี้เป็นเป็นไวน์แดงนะ
เชฟครับนี่มันแค่สิบเอ็ดโมงเองนะฮะสิบเอ็ดโมงกว่าเองนะฮะ
อันนี้แก้ว ค่อนข้างจะดีฮะลองจับดูฮะ
อ่า
texture กลิ่นอะไรพวกนี้ฮะ
กลิ่นอ๋อต้องดมกลิ่นแก้วด้วยเหรอครับ
ครับ
อืม
อ่าผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
ขออนุญาตครับพอดีติด
แก้วไวน์นี่นะเดี๋ยวก็มันจะมีมี
โอ้ดูก้านดิ
story ของมันอีกหลายแบบหลายสิ่งอะบางที่ก็เสิร์ฟหนาบางที่ก็เสิร์ฟบางแต่แก้วไวน์ที่ดีๆจริงๆเนี่ยมันต้องบาง
อ้าวเหรอพี่
บางแล้วมันมันมันทำให้รสชาติแบบมันมันด้วยด้วยทั้งก้านทั้งอะไรเนี่ยนี่สังเกตดูนี่แก้วน้ำโรงแรมมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือสไตล์ฝรั่งเศสเลย
แล้วก้างก้าง เหรอ อืม ครับ
แล้วถ้าเขาจัดเซตแบบ เซตช้อนส้อม full set นะโอ้โหแดกไม่เป็นรับรอง
อ่า เยอะมาก
อือหือมันต้องจากข้างนอกเข้าข้างในอ่ะ
อ้าวเหรอพี่
แต่ละชนิดแต่ละอย่างอ่ะให้เชฟอธิบาย
ถูกถูกต้องเลยครับผมเพราะว่าแต่เราพยายามปรับให้อยู่ตลาดแบบง่ายๆ
อ่า
ถ้า set up set เป็นรูปแบบเราก็ทำได้ปกติแต่เราคนไทยบางที
อืม
การทานอาหารพวกนี้มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะอันนี้เป็นปลา turbot ฮะ
อืมเสิร์ฟมากับ asparagus
ใช่ครับเป็นหน่อไม้ฝรั่งขาว
อ๋อแอปพับ
ครับอันนี้เป็นซอสแชมเปญ
ขอบคุณครับ
เชฟอยากให้ชิมปลาก่อนซอสทีหลัง
เอ้เนื้อเนื้อนี่แน่นอยู่นะฮะ
ครับ
แน่นอยู่นะ
ครับ
เอาตามเชฟก่อนนะเขาเรียกว่าแดกตามเชฟ
ครับ ต่อเลยฮะใช่ฮะธรรมดาที่เชฟบอกว่าปลาตัวนี้ทานคู่กับไวน์ขาวก็ได้แต่ว่าไวน์แดงก็ไม่ขี้เหร่นะฮะ
อืม
อืม
มีคนบอกว่า ไม่เข้าแต่เข้ากับไวน์แดงได้
เออเนื้อแน่นเนาะ
อืม
เนื้อแน่น คำที่สองเนี่ยผมควรจะซอสสักหน่อยไหม
นิดหนึ่งฮะนิดหนึ่ง
อืม
คือเนื้อปลาในเนื้อปลาธรรมชาติ
ซอสแชมเปญใช่ไหมครับ
ครับผมจะเป็นซอสฮะ
ก็คู่กับไวน์แดงได้
ได้ครับ
จริงไวน์ขาวก็ไม่ขี้เหร่
ใช่ครับผม
จริงๆมัน
ไปได้ทั้งคู่
จริงๆควรจะกินกับไวน์ขาวแหละของทะเลอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ไวน์แดงนะพวกกินพวก
อืม
เฉพาะเฉพาะ
เนื้อ
turbot เฉพาะปลา turbot นะฮะเขาจะมีกลิ่นของเขาเลย
อืมเพราะว่า เพราะว่าเนื้อเขาแน่นมากเลยนะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับแน่นจริง
เนี่ยมาไวน์แดงก็ต้องแกว่งก่อน
แกว่งหน่อยครับที่นี่
นี่กูจะไปตั้งแต่ บ่ายเลยเหรอวะ
อย่าพึ่งนะยังเหลือยังนะเหลือโทมาฮอก
อ
อ่า
ื
ก็รีบเสิร์ฟไวน์แดงก่อน
ม
ไม่นึกว่าจะเหลืออีกขวดหนึ่ง
ดักรอ ว้ายพอแล้วมั้ง
แหมเชฟนี่
อืม
เชฟนี่ปั้นจังเลยนะปั้นจังเลยนะ
เป็นของออสเตรเลียพอดีเชฟมีเพื่อนอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ
จริงๆก็มี
น่าจะลูกเทปคนไทย
มีมีมีท่า สูบอ่ะยังไม่ทันสอนเลยแดกแล้ว
อืม
อันนี้อยากออกแนวอยาก
เมื่อคืนเมื่อคืนติดลม
ติดลม
ตื้อดิโล
มันมีท่าแบบซูดไวน์เนี่ย
นอนน้อย อ่ายังไงยังไง
ชิมคำแรกเนี่ยเขามีท่านะ
อ่า อ่าขอขอหน่อย
แต่น่าจะต้องน่าเกลียดหน่อยนะ
อ่าไม่เป็นไรขอลองดูหน่อย
อ่าเขาต้องแบบนั้นนะ
เอาต่อแล้วต่อปลาต่อแล้วครับผมต่อต่อแล้ว
อ่าปลาต่อเดี๋ยวเชฟเข้าไปทำเนื้อ
โทมาฮอกนะฮะอ่
อ่าโทโมฮอคอ่า
อ่า
า
ยังไงต้องนั่งไงต้องนั่งไง
แล้วเรา อ่าหน้าตรงนี้ต้อง
อืม
ดมก่อน
อ่า อืม
สูตร
นี่นี่อ๋อ
ดม
อะดม
แล้วก็
ไม่ใช่ว่าพี่จริงเหรอ
อมแล้วก็กลืนจริงๆไม่
จริงจริงเหรอ ตาต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ก็บอกอยู่ไงมันต้องสูดอะ
บอกว่าต้องทำ
สูดเข้าไป
ยากตรงนี้เลย
เห็นไหม อันนี้นี่สัมผัสแล้วไม่อันนี้เรื่องจริงนะ
อืมแต่มันแบบกลิ่นมันแบบ
มันจะทำให้ให้รสชาติไวน์มันเข้าไปแล้วก็อมแล้วค่อยกลืน
อืม สเปรย์เลยนะเมื่อกี้นะ
อ่าต้อง
อย่างนี้ใช่ไหม เหมือนดื่มกาแฟเหมือนกันนะกาแฟก็อย่างนี้นะซึดอย่างเงี้ยอืมพวกเขาที่
อย่างนี้ อ่าซูดซูดซูดเข้าไป
after taste กันนะครับ
เอ อเนี่ยมันจะได้รสชาติไวน์ที่มัน
แต่ถ้าไปกระสาวแล้วก็ไปซูดอย่างนี้มันมัน
ก็บอกแล้วไงมันอาจจะน่าเกลียดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
งั้นก็แดกธรรมดาไปแล้วกัน
เอออันนี้หญิงอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ตกใจนะ
อ้าว
โอเค
รู้สึกว่าจะไม่ทันแล้ว test ไป
อืมอ่าอืมว้าวนี่มันมันกินง่าย
test มาหมดแก้วแล้วนะ
อะไรวะ
วะตัวเนี้ย
แม่งหมดครึ่งขวดแล้วเฮ้ย
ครับผมอันนี้เป็นโทมาฮอกทาจิมะครับผมความสุกประมาณ medium rare ขอบขอบก็ประมาณ medium
อืม แหม
ชอบนะ
ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับเชฟ
ชิ้นนี้เราขายเป็นกิโลกิโลละสามพันสามชิ้นนี้ได้ประมาณสักสี่พันนิด
สี่พันนิด
ลองแต่ว่าคุณภาพเนื้อไม่ธรรมดา
ๆนี
มา
่
เราเสิร์ฟมาพร้อมกับเกลือทรัฟเฟิลเลยฮะ
นี่นี่แล้วปลาเมื่อกี้นี่จานเท่าไหร่ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ
อ่าต้องที่ที่ถามไม่ใช่อะไรถามเผื่อคนดู
ราคา
อ่า
ใช่ฮะ
บางทีเวลาเขารู้ราคาเขาได้ตัดสินใจได้
มี pepper sauce มี béarnaise แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วเพราะเผื่อคนไทยนิดนึง
นะ นี่เห็นไหม
ขออนุญาตนะครับผม
ฝรั่งเศสนี่มีแจ่วด้วยนะ นี่ผมต้องลองก่อนฮะชิ้นนี้ โอ้โหเฮ้ยกินได้เหรอ
ได้ดิ
ไม่กินดิบไม่ใช่เหรอ
เอ้ยได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยคาจิมะ
เฮ้ย
เอ้ยคาจิมะพี่
ทาจิมะรู้ไหมมันมันคืออะไร
ไม่รู้เลยจะถามอยู่เนี่ย
ถามกูอีกแล้ว
เออคืออะไรอะพี่
เดี๋ยวกินก่อน
เราชิมเนื้อก่อนใช่ไหม
ทาจิมะจริงๆเนี่ยถ้าถ้าแยกกันระหว่างวากิวกับทาจิมะเนี่ยจริงๆก็คือวัวสายพันธุ์ที่มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ทาจิมะนี่คือต้นต้นกำเนิดของวากิว
อ้าวเหรอพี่
อ่า
ต้นตำรับกว่าอีกเหรอแต่เราได้ยินวากิวบ่อยนะ
อืม วากิวคือสร้างชื่อเสียง
อ๋อ
อ่าวากิวจริงๆแล้วนะวากิวแท้นะต้องเป็นงัวตัวเมียแล้วก็ต้องไม่เคยคลอดลูกอืม
ซิงอะดิ
อืมทาจิมะเนี่ย ไอเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ได้ก็ไม่มีลูกมาแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วรสชาติต่างกันไหมเท่าที่พี่ชิมดูเนี่ย
ก็ต่างกันต่างกันถ้าเป็นวากิวเนี่ยไขมันจะแทรกเยอะ แล้วก็
อืม
คือเขาเรียกถ้าเป็นออสเตรเลียเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็น marbling marbling ก็คือระดับไขมันแทรกแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะเป็น
อืม
A
อืม
A A หนึ่ง A สอง A สาม A สี่ A ห้า อืม ถ้าเป็นออสเตรเลียเนี่ย เขาจะมี marbling ถึงเก้า
เหรอส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบญี่ปุ่นหรือชอบทางเอ่อ ออสเตรเลียพี่
ถ้ากินเนื้อหนาเนื้อหนานะต้องเป็นออสเตรเลีย
ถ้าเนื้ออืม
ไขมันจะแทรกน้อยหน่อย
อ๋อ
มันจะมีความเป็นเนื้อแดงเยอะ
มี texture
เป็นแบบสเต็กอย่างเงี้ยสเต็กแบบสไตล์ยุโรปเนี่ย
นะ ครับ
ต้องกินออสเตรเลียกินทางของ ยู เอส ก็ได้อาร์เจนตินาก็ได้
อ่า ยู เอส
สเปนก็ดีแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นต้องเป็นพวกเราต้องกินตระกูลเนื้อบาง
อืม
อันนี้ก็นุ่ม
อืม
นะ ก็
มีความเหนียวเลย
สำสำหรับคนที่ที่ชอบกินเนื้อจริงๆเนี่ยจริงๆก็เกลือพริกไทย
อืม
ก็ได้ละแต่ว่าเนี่ยถ้าเป็นแบบสไตล์ฝรั่งเศสหน่อยเขาก็จะมี
ลองทัฟเฟิลหน่อย เราเป็นทัฟเฟิลใช่ไหม
อ่า
ช้อนมุกนะเนี่ยดูดิรายละเอียดเขา
ช้อนเปลือกหอยมุกเออ
ช้อนมุกใช่ไหมอ๋อ
จริงๆเขาไว้ใช้ตักกับพวกไอ้นี่ฮะ
แล้วทำไมอ่ะใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอมันทำเสียรสชาติเหรอ
ไม่ ก็ไม่ฟังไงพูดส่วนกูไม่พูดละ
อ่าครับโทษโทษครับโทษครับโทษครับ
จริงๆช้อนเปลือกหอยมุกเนี่ยเขาไว้ตักกับคาเวียร์
อืม
คาเวียร์จริงๆคือคือไข่ปลาปรุงรสมันไม่ใช่คำว่าไข่ปลาคาเวียร์นะ
ครับ
มันคือไข่ปลาปรุงรสคือจะเอาไข่ปลาช่อนไปปรุงรสก็เรียกคาเวียร์ได้
อ้าวเหรอ
ไข่ปลาสลิดไปปรุงรสก็เรียกคาเวียร์ได้ชื่อเต็มๆมันมาจากภาษาอาหรับ
อืม อ๋อ
คำว่าคาเวียร์เนี่ยคือไข่ปลาอะไรก็ได้แล้วเอาไปปรุงรสและไอ้ที่สำคัญคือไข่ปลาปรุงรสเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราใช้ช้อนโลหะ ไปตักออกมารสชาติเพี้ยน
อ๋อ
เขาก็เลยต้องทำเนี่ยช้อนเปลือกหอยมุกขึ้นมามาตักเพื่อมันไม่ได้โดนโลหะ
ครับ
อ่ามันก็รสชาติก็จะไม่เพี้ยนแต่ก็คาเวียร์ก็จะมีอีกหลายเกรดหลายประเภทอีก
อืม
อืม
อืมหอม
กินกินเยอะเนี่ยเมื่อคืนแห้งมาเห็นบอกเมื่อคืนเป็นไรนอนไม่หลับทำไม
กดไหลย้อนสะดุ้งมา
ทำไมเป็นไงอาการเป็นไง
ทรมานนะ แบบขึ้นคอเหมือนคนเคยเหมือนคนอ้วกไหมแล้วมันติดคออ่ะ
นอนกี่โมง
เมื่อคืนก็นอนประมาณตีหนึ่งนะพี่แต่ดันไปกินข้าวไปไง
อ่ะ ก็ถือว่านอนดึก
มันก็มีสาเหตุใช่ไหมดื่มแอลกอฮอล์ด้วยไง
นอนดึกก็เป็นเป็นแอลกอฮอล์ก็เป็น
อืมดื่มไวน์เข้าไปสอง
แล้วกินข้าวก่อนนอนอีก
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนอนอ่า
เป็นเป็นหมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเชฟมาก่อนอ่ะเชฟเชิญเลยครับ
เชอรี่เจเบอรี่ครับเป็นของหวานครับผม
ของหวานเอาละไฟลุกแน่นอนกูเห็นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ชัวร์เลยมีความร้อนมีแอลกอฮอล์เนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับ
ดูกินแอลกอฮอล์
อืม
เห็นไหมแล้วพอโดนความร้อนไฟลุกไหม
ลุก
เนี่ยก็ลองดูดิแล้วเรากินเข้าไปอ่ะ
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวไปกินเผ็ดเข้าไปอีกลุกไหม
ลุก
เออ
ลุกลุกมานั่งเลยนะเพราะมันไม่ไหวไงแสบคอ
แสบดิแสบหน้าอก
ใช่
นี่ขึ้นมานี่เลย
ใช่
แล้วถ้าไม่รีบรักษาไม่เปลี่ยนพฤติกรรมมะเร็งถามหานะจ๊ะ
ทรมาน อ้าวเหรอเป็นมะเร็งเลยเหรอ
กรดไหลย้อนนี่ มะเร็งได้เลยครับเพราะหูรูดเราเนี่ยบางทีมันขยายไปแล้วถ้าคนอายุเยอะเนี่ยเขาต้องผ่าตัดเย็บเลยนะเออ
เอาเรื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอะ
แล้วที่นี่ยังอายุ
มีวิธีไหมมีวิธีไหมเดี๋ยวอะ
นี่ ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวมีวิธีบอก
อ้าว
แบบนะฮะ
อ่ารอแป๊บอ่ะให้เชฟเขาโชว์ก่อน
ขออนุญาตนะครับ ตามสายนิดนึง ทำให้เป็นคาราเมลครับผม
อืม
คาราเมลไลท์
ใช่ครับ
เชฟนี่ถ้าเชฟไม่อยู่มีมือรองไหมฮะ
มีครับมีครับมีครับ
มีใช่ไหมที่ออกมาโชว์อย่างนี้นะ
ครับมีครับ
อ่าคือทุกโต๊ะถ้าสั่งเมนูนี้ต้องออกมาโชว์
อืม
ต้องออกมาโชว์
นี่คือสไตล์ทางยุโรปเขาจะนิยมกัน
ครับ อันนี้เนยนะครับผมใส่เนยพอเราเริ่มละลายเราก็ใส่เนยไปนิดนึงเสร็จเราก็จะใส่น้ำมะนาวไปนิดนึงก็เหมือนน้ำกับน้ำมันก็จะมีไฟนิดหน่อยฮะ
เอาละเอาละ
พี่หลบทำไมอะทางนู้นเลยดิ
กูกูก็กลัวสิอ่าเอ้ย
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ
อืม
นะ
ก็จะมีกลิ่นคาราเมลกลิ่นเนย
อืม
หอมหอมมาเลย
ครับ
เนี่ยหอม
อืม
ใส่น้ำเชอรี่ไปนิดนึงครับผม
นี่โอ้โห
ครับ เสร็จแล้วก็ใส่เชอรี่เข้าไปครับผม
นี่เอาละคราวนี้เดี๋ยวมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ไม่อันนี้ไฟค่อย
มาอีกแล้ว
อ๋อ
ไฟค่อยใช่ไหมไม่แรงเหมือนเมื่อกี้นะ
อ๋อโอเคโอเคหลบอีกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
นี่
โอ้โห
เห็นไหม โอ้โหเทคนิคแพรวๆต้องเรียกว่าทางยุโรปเนี่ยเขาเขาจะนิยมในการเสิร์ฟแล้วก็เป็น cooking show กับลูกค้าอย่างเงี้ย
ครับ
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 นะเมืองไทยก็จะมี เนี่ยที่
ครับอันนี้เราใส่เราเชอรี่ต่อ
ที่เชฟอ๊อดก็ไม่ไม่แพ้ยุโรปนะเพราะเขาเป็นเชฟ
ครับ
อาหารฝรั่งเศสโดยโดยตรง นะ เป็น cooking show เอาไว้สร้างประสบการณ์ในการแดกจริงๆแล้วจริงๆแล้วเชฟเขาเขาบอกว่าจริงๆเราต้องจบ
อืม
main course ก่อนนะจบเนื้อให้จบก่อนแล้วอันนี้ค่อยสั่งนะแต่นี่เราบอกว่าเชฟเอามาเลยก็ได้เพราะว่ากว่าเราจะกินหมดเดี๋ยวมันจะนานแล้วเดี๋ยวเชฟก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อกินไป
ครับ ครับ
จานหวานช้อนหวาน
กินมานี่กูก็เริ่มมึนแล้วล่ะ
อ้าวไม่หวานก็แหม
ขออนุญาตช้อนหวานลูก
แม่นี่ <laughs> นี่ก็กินนี่ก็แอลกอฮอล์เยอะ
ตีแล้วใช่ไหม
เออเห็นไหมเชฟผมกินอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
กินไก่เต็ม
คู่กันเลยครับผม
แล้วก็ไอ้ลูกนี้ด้วยใช่ไหมครับลูกเชอรี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ครับผม
อืม
อืมนี่แบบนี้
แบ่งจานแบ่งลูก จานหวาน
อืม
จะมีความกลมกล่อม ของแอลกอฮอล์แล้วก็ ไอศครีม มีเปรี้ยวมีหวาน
น้ำเบียนกินลูกนี้อย่างเดียวก่อนก็ได้
แหมมาคู่กันสิ มาคู่กันเถอะมาคู่กันเถอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ เออเออนั่นน่ะ
อืม
เฮ้ย
โอ้รีมร้อนนะ อืม
<laughs> ร้อนๆเย็นๆฮะมันจะกลมกล่อม
ปาก ปากเบี้ยวเลยปากเบี้ยวเลย
นี่ลิ้นจระเข้ ตัวรีมันร้อนนะเพราะว่ามันเริ่ม
ร้อนมันอมความร้อน เอาวันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ายังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เดี๋ยวจะไปไหนก็รอดูกันเอาอ่ะไปสวัสดีครับ
อ่า
เอาแดกต่อ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก